สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิว เจ้า ซี อาร์ ไฟว์ สองร้อย นะครับ ตัวคาบูนะครับ รถผมเองครับใช้งานมา เกือบ หมื่นหกพัน กว่าโลนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวของแต่งที่ได้แต่งไปนะครับ ก็เริ่มจาก ชิวหน้าก่อนเลยนะครับ ชิวหน้า แล้วก็ ไฟโปรเจคเตอร์นะครับ เป็นไฟ สีขาวนะครับ ซีนอน ต่อไปก็ ที่ต่อไปก็เป็นปั๊มนะครับ ปั๊ม Brembo นะครับ สิบห้า อาร์ ซี เอส นะครับผม ก็เบรกดีอยู่ครับ ถึงไม่ใช่ของแท้ก็ตามนะครับ อันนี้ก็เป็นคลัตช์ ซี อาร์ จี นะครับ แล้วก็ มีสาย เบรก แต่งนะครับผม สีน้ำเงินเนี่ย แล้วก็สายคลัตช์แต่งสีเขียว ก็มีวัดโวลต์นะครับ วัดโวลต์ของ เอ็ม จี ดี นะครับ แล้วก็มีกระจกปลายแฮนด์นะครับ ทรง ซี อาร์ จี นะครับ ก็ ดูรอบคันก่อน ก็มี กันล้มนะครับ ยี่ห้อเหี้ยอะไรวะ ยี่ห้อ Maker Bike Thailand นะครับ ก็ ยังไม่เคยล้มนะครับ ซื้อมาเผื่อล้ม แล้วก็มี กาบข้างนะครับ กาบข้างกับอก อกไก่ แล้วก็มี มีน็อตตัวหนึ่ง น็อต อุดฝาน้ำมันไทเทเนียมนะครับ แล้วก็โครงถักแต่งนะครับ แล้วก็ เกียร์โยงแต่งนะครับ ยี่ห้อเดียวกับ กันล้มนะครับ ก็ได้อยู่ครับ เหมือนทรงหมอบๆเลย ก็มาเป็นท่อนะครับ เรียววินนะครับผม ลั่นดีชิบหายเลยครับ ใช้ได้เลย อ่า ก็ มี มีอะไรวะ ไฟ ไฟเลี้ยวครับ ไฟเลี้ยวแต่ง ท้ายสั้น ท้ายสั้นนะครับ แล้วก็ มีอะไรวะ หมดยังเนี่ย อ๋อมีโซ่ โซ่เป็นโซ่พระอาทิตย์นะครับ เป็นโซ่เอ็กลิง สีทอง แต่ตอนนี้ไม่ทองแล้วครับ ใช้งานเยอะ นะครับ ก็มีคร่าวๆแค่นี้ครับ อ้อ เรื่องแฮนด์นะครับ ก็มีหลายคนถามมาว่าแฮนด์ อะไรครับ ก็เป็นแฮนด์ของ แซด สามร้อย นะครับ ได้มาของถมมาร้อยหนึ่ง โคตรคุ้มเลยครับ ต่อไปก็ จะมาฟังเสียงท่อกันนะครับ เป็นรีวิวแบบกากๆนะครับ <laughs> ไม่อยากทำให้มันยุ่งยาก แล้วปัดก็ สวยดีครับ ก็จะมาสตาร์ทให้ดูนะครับ ก็ จบการรีวิวแค่นี้นะครับผม ขอบคุณครับที่ติดตาม